และนี่ คือเกมโชว์ ที่ เหมาะสำหรับกับผู้บ้าดวง เกม ที่คุณจะต้องใช้สมองล่าเงินรางวัล ผมกัน CEO ของกันเกมโชว์จะขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ เกมการแข่งขันที่ต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน ผู้เข้าแข่งขันทั้งห้า มีชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย ถ้าคุณตอบคำถามถูก คุณได้เงินรางวัลสะสมไปเพิ่ม
ไปหนึ่งหนึ่งยืนยันหนึ่งยืนยันหนึ่งยืนยันหนึ่ง
เป็นคำตอบที่
เย้
ถูกต้อง ถ้าคุณตอบผิด ความหายนะของคุณคือ คุณต้องเล่น Russian Roulette เท่านั้น 2019 เป็นคำตอบที่
ผิด
ถ้าดวงคุณดี คุณก็รอดตัวไป
ขอทำท่านี้ก่อน บ๊ายบาย
แต่ถ้าดวงคุณ ไม่ค่อยดี นี่คือสิ่งที่คุณต้อง มาพบเจอ เพราะนี่คือ Russian Roulette ถ้าคุณคิดว่าดวงดีแล้วก็ มาเจอกับพวกเราได้ ผมกับหลุมทั้งหกพร้อมอยู่เสมอ